สวัสดีครับท่านผู้ชมนะวันนี้อยู่กับผมช่างไก่ และนี่ครับ แบตเตอรี่หน้าตาคุ้นๆไหมครับนี่คือแบตเตอรี่ที่ผมเพิ่งเปลี่ยนให้กับเครื่องนี้เลยสำหรับ iPad Pro สิบสองจุดเก้า นะครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าใหญ่เริ่มเทิมนะ แบตเสื่อมแบตบวมเราก็รับเปลี่ยนให้ได้นะครับนี่เปลี่ยนให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมส่ง ให้กับทางคุณลูกค้าเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเผื่อท่านไหนนะครับสนใจ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมต้องการอยากจะใช้บริการหรือสอบถามข้อมูลเข้ามานะครับผมก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ Smile ไอ ที Service ได้เลยนะครับ เรามี หลายช่องทางให้ท่านได้เข้ามาติดต่อนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ